ครับ
ผมจะได้เขียนดีกว่านะดีบัญชีเนาะ
อ๋อเลขบัญชี
ถ้าถ้าหลวงพี่
เขียนเขียนใส่กระดาษให้ผมได้บ่ครับ
เบอร์โทรกับ ถ้าหลวงพี่อยากให้เบอร์โทรบ่บ่นั่นก็ให้ได้แล้วครับ
ได้เบอร์โทรก็ได้
อืม
มันมีนำ
หลวงพี่มีเซ้นส์นะครับ
หลวงพี่หลวง
พี่มีเซนส์
หลวงพี่มีเซ้นส์
พี่มีเส้น
นี่บ่ครับ
เนี่ยนั่นแหละ
อ๋อในงวดต่อไปนะครับเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเขียนใส่กระดาษ
ในงวดวันที่สิบหกพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ
ไม่อีกทีนึง ที่มันเป็นตัวใหญ่
เสียงหาย
ให้ หนึ่งหกเก้าวิ่งหกกับหนึ่ง
เสียงที่หายเนาะพี่น้องครับผม
สองตัวมีห้าห้าศูนย์ห้าสอง
เสียงนี่บ่ครับผม
อ๋อสำเนียงนะครับพี่น้อง
บ่ได้ใส่ไม้เลยครับตัวนี้เสียงหาย
หนึ่งหกเก้า
ชัดบ่ครับผมชัดบ่เสียงมันบ่ครับ
วิ่งหกกับหนึ่ง ส่วนสองตัวมีห้าศูนย์ห้าสอง
ทดสอบนะเสียงไปใส่เนาะ
นะครับอันนี้
พี่น้องว่าเสียงหาย
อันนี้ในงวดอันนี้ในงวดที่ผ่านมาแล้วนะครับเพื่อนนะครับ งวดที่ผ่านมา
งวดงวดว่าหันให้บ่หลาย
ให้บ่หลาย
ให้ตัวเดียวข้างล่างน่ะให้ตัวเดียวแต่ไอ้หกหกเจ็ดนั่นก็คือว่า
อืม
มีเสียงชัดเจนอ๋อครับผมครับ
หลวงพ่อเพิ่นฝันเพิ่นก็เลยโทรมาบอก
ครับเอา
อ่าก็เลยเขียนลงวันที่เลขออกนะครับเขียนให้เพิ่นที่เลขออก
ชัดเจนครับผม เสียงมาแล้วเนาะมีแล้วครับท่านผู้ชมนะครับผม
หนึ่งหกเก้าวิ่งหกกับหนึ่ง
ถ้าต้องขอออกตัวก่อนนะครับเพื่อสิบไทยเห็นหน้าครูบาอาจารย์นะครับ
สองตัวห้าศูนย์ห้าสอง
อันนี้เป็น
ผม
เบอร์โทรของ หลวงพี่เนาะ
ยังไงนะครับอาจารย์
บ่ฮู้ว่า เลขเก้ากับเลขสี่นี่ มันสิมาตัวใดเนาะแต่อาตมา
อืม
มักก็คือเลขหนึ่งกับเลขหกแต่ที่อาตมาใส่เก้าไทยก็คือว่าอาตมามักซื่อๆ
อืม
แต่แต่ที่ใจที่อาตมามักก็คือมักเก้ากับมักสี่
อ๋อ
ที่จริงมันก็เป็นหนึ่งหกสี่หรือหนึ่งหกหนึ่งหกเก้านะ
หกกับเก้าตัวเดียวกัน
ครับ
แม่น หนึ่ง
วิ่งหนึ่งวิ่งหก
อืมหนึ่งกับหก
หนึ่งกับหกเด้อครับ
ศูนย์
อ่ะให้วิ่งนำ
วิ่งหาอีกตัวหนึ่ง
โอ้ครับผม
เอา
โอ้เน้น
เนี่ยนี่
เน้นนะครับ
นี่ชัดเจนครับ
นี่หาสอง
เน้นความชัดเจน
อาจารย์อาจารย์
เอา
นะครับ
ที่กันเลยครับ
บานเนาะ
อืมอ่ะนะครับ
ไว้ที่ก็ได้ครับ
มักอาจจะนี่
อืม
อ่าจะสี่ครับผมอ่าบ่เป็นหยัง
ถึงจีวรอาตมาบ่ล่ะ
ก็เป็นอย่างไรครับ
ครับผม
อ๋อติ
บ่เห็นตนานะครับ
อืม
บ่บ่ได้ไทย อันนั้นหรอกไทย
โอ้ยท่านผู้ชมสิหายแล้วว่าบ่ปากกาแดงมานี่
อืม
ขอโทษขออภัยเด้อครับบ่ได้เตรียมพร้อมมาครับก็เห็นอยู่หรอกนะครับเนาะว่าอยู่
ว้าว
ให้เพื่อนแคปหน้าจอด้วยครับด้วยพี่น้อง
แคปหน้าจอเอา
ที่อาตมาให้งวดที่แล้วเนาะอาตมาฝันเห็นหลวงพ่อ
ครับ
ฝันเห็นหลวงพ่อ ก็เลยว่าเอ๊ะบ่แม่นถ้าว่าเกี่ยวกับหลวงพ่อนี่บ่แม่นสิออกเกี่ยวกับหลวงพ่อบ่เนาะ ก็เลยเขียนอายุอายุเพิ่นแปดสิบเอ็ดพอดีบัดนี้ <laughs> ก็เลยเน้นให้แปด
เดี๋ยวเดี๋ยว
ให้เพื่อนแคปหน้าจอ
อันนี้งวดวันที่สิบหก
สิบหกพฤษภาคมหกสี่
พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่เด้อพี่น้อง เอฟ เอฟ ซี แฟนช่องบ่บ่ได้เขียนวันที่ให้
เบอร์ อันนั้นเบอร์โทรของพระอาจารย์ป่ะของพี่ไม่เส้นป่ะ
แมน แมนถ้าผู้ใดอยาก
ศูนย์แปดเก้า สองศูนย์เจ็ดหนึ่งสองหกหกนะครับ
ถ้าผู้ใดอยากร่วมสร้างเนาะเจดีย์บรรจุอัฐิ ของเจ้าอาวาสองค์กรนะครับที่เป็นมรณภาพไปก็ โทรติดต่อหลวงพี่เนาะครับหรือว่าสิโอนเข้าบัญชีนี้ก็ได้นะครับธนาคารกรุงไทย เลขที่บัญชีตามนี้นะครับตามที่ขึ้นหน้าจอ
ครับ
ส่วนตัวเลขกะ จังเห็นครับหนึ่งหกเก้า วิ่ง หนึ่ง กับหก จับคู่สองตัวกับมีหาศูนย์หาสอง แล้วหลวงพี่บอกว่ามักหาน้ำเราก็เลยบอกว่า ให้วิ่งหาน้ำเด้อ
บนหนึ่งล่างห้า
เด้อโอ้ล่างห้า บนหนึ่งล่างห้า
ชัดมาเนาะพี่น้องทาง YouTube
ในว่าไอ้ หลวงพี่ว่ามักซี
อ๋อไอ้เลขเลขเลขเก้า
อ๋อ
เลขเก้าตัวนี้นะ
ครับ
ถ้าถ้าถ้าบ่มาเก้าก็มาสี่
ถ้ามาเก่าก็มาซี
แม่น ส่วนเลขหกกับเลขเก้าอาตมาสิย้ำอยู่แล้วว่ามันเป็นตัวเดียวกัน
ครับ
แม่น
ถ้าว่ามาเก่าก็มาซี
แต่ก็สั่นก็เป็นหนึ่งหกสี่น้ำเนาะ
แม่น แม่น
ไม่ชัดไม่ชัดแอดบอกเป็นตัวเลขได้ไหมครับผมครับจดนะครับเด้อนะครับถ้าบ่ชัดนะครับผมสำหรับ เอฟ ซี นะครับผมที่มสดๆตัวนี้นะครับ สามตัวนะครับผมหนึ่งหกเก้านะครับวิ่งหนึ่งหกนะครับท่านผู้ชมนะครับ หนึ่งหกเก้าวิ่งหนึ่งหก นะครับห้าศูนย์ห้าสองวิ่งห้านะครับผมนะครับจดท่านอยู่เนาะครับท่านผู้ชมนะครับผมนะครับหนึ่งหกเก้าวิ่งหนึ่งหก ห้าศูนย์ห้าสอง วิ่งห้านะครับผมท่านผู้ชมนะครับผมนะครับสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดที่รับชมผ่านทาง YouTube นะครับสดๆตอนนี้เลยครับห้าร้อย สี่ร้อย ห้าร้อยหลายจานตอนนี้ เอฟ ซี มึงนะครับสำหรับ
งวดที่ผ่านมาเนาะโอ้เสียดายเนาะ
เสียดายโอ้บ่
หนึ่งแปด
พี่แพ้
ได้มา
หนึ่งแปดแปดหนึ่ง
พี่แพ้โทรมาตอนเที่ยงพอดี
โอ้
หลวงพี่ มักตัวใดว่าซั่น
เห็นว่าเพิ่น
คนได้หลายตัว
ก็เลยว่า
ว่า
อันมักแปดหนึ่งล่าง
อืม
เน้นล่างว่าซั่น <laughs> มักหลายว่าซั่น
ครับยินข่าวสั่นก็เลยมาหาแล้วมาครับว่าเพิ่น
อืม
คือเลข
ถือว่ามันถือเบิดบ้าน
เลขหลวงพี่นี่บ่แม่นเลขฝันบ่แม่นเลขเอ่อไปนั่งหรือว่าอีหยังเป็นเป็น
บ่บ่บ่ดอกเลขมัก
เลขมักแต่ว่าหันถือทุก
เลข
เลข
งวดนี่แล้ว
เลขขึ้นมัก
เออเนี่ยก็
เลขขึ้นมัก
แม่น
ก็เลยเลยตั้งให้เราว่าเป็นหลวงพี่มีเส้นเลย
อืม
ครับ
เราคิดว่ามันสิออกมันก็ออกนี่สิเราคิดว่าเหตุการณ์นี้มันสิเกิดขึ้นมันก็เกิดขึ้น
บาดนี้เลขอาตมาส่วนมากมันมาก่อนตลอดนะ
อืมครับ
คือเลขออกปุ๊บมันก็สิ รู้สึกว่าเออมาแท้
รู้สึกว่า
แม่น
บ่แม่นเลขสูตร
บ่บ่บ่
บอกแล้วคนชิงลูกครับคือว่าคันคนว่าบ่แม่นเลขสูตรเนี่ยคือว่าหมายถึงว่าคันสูตรนี่คือว่าเขาต้องมาคำนวณบ่ครับ
แม่นอัน
แม่น
อาจารย์ครับ
นี้เราบ่ได้คำนวณเด้
อันนี้มีความรู้สึกว่าฮู้ล่วงหน้า
อันนี้บ่ได้คำนวณ
แม่น
เหมือนกับฮู้ล่วงหน้าว่าคือคือเฮาความฝันแม่นบ่ครับฝันว่าจังซี่ปุ๊บอ้าวคือยังคือในฝันเฮาเถอะประมาณนี้บ่ครับ
นั่นดิสองเจ็ดสอง
อืม
ทะเบียนรถ
นั่น
ฝันว่ารถหาย
ครับ นั่น
เห็นทั้งไอ้ออกเกี่ยวกับอาตมาเบิดเลย
โอ
ที่อาตมาโพสต์ลงเฟซ้
เสียดายเนาะคันเว้าไปนำคือสิคักเลยเนาะครับผมมาบ่ได้มาตามครับงวดก่อนนะครับผมยังวันนี้ก็เลยตามให้นะครับ
แม่น อัน บอกย้ำพ่อย่ำย้ำสาวบ้านนากับสาวอิหยังเกาะ
เทพรักษ์ครับ
เทพรักษ์ครับเทพรักษ์พารวย
แม่น พยายามย้ำอยู่ตลอด
เพิ่นเพิ่นมาเพิ่นบ่ไปทางไกล
แม่นเพิ่น เพิ่นมาเพิ่นมาหาอยู่ตลอด
ครับ
วันนี้เพิ่นก็โทรมาว่าอยากมาหาแต่อาตมาบอกเพิ่นว่าบ่แน่อาจจะปิดวัดว่าสิ
อืม
แต่แต่ก็บ่ได้ปิดดอกเพียงแค่ว่าอาจจะปิดวัด
อืมมัน
เพิ่นเพิ่นก็ลง YouTube อยู่มื้อวานมื้อวานมื้อก่อน
มันโควิดนี่บ่ครับ
แม่น อัน